หอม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 หนอ เจ้ายอพระกลิ่นเนื้อหอม หอมหอมหอมเจ้าหอมขจรไปทั่วถิ่นไกล หอมบริสุทธิ์ดุจจิตใจที่ไฟดี ใครจะมาย่ำยีไม่มีวันพ่าย จงดำรงความดีเหมือนที่ดำรงกลิ่นหอม หอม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 หนอเหมือนยอพระกลิ่นเจ้าเอ๋ย หอมหนอ เจ้ายอพระกลิ่นเนื้อหอม หอมหอมหอมเจ้าหอมขจรไปทั่วถิ่นไกล
ท้าวพิชัยนุราช นำกำลังเข้าล้อมจับพราหมณ์ที่ประตูเมืองหวังจะชิงตัวมณีพิชัยให้ได้ แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรเมื่อพราหมณ์ที่ถูกล้อมกลับกลายเป็นเพียงหุ่นฟางปลุกเสกฝีมือของพราหมณ์ตัวจริงด้วยเหตุนี้ทั้งหมดจึงหลบหนีออกจากเมืองรัตนมณีได้อย่างวุดหวิดเฮ้ยสบายใจจังเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ข้าได้ออกมาผจญภัยจริงๆโดยที่ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องรีบกลับวังอะบางทีการเป็นทาสเนี่ยมันอาจจะสบายกว่าการเป็นเจ้าชายก็ได้นะจริงมาก
เจ้าชายนี่ถ้าจะบ้านั้นเนี่ยนะใครที่ไหนนะอยากจะตกเป็นทาสกันน่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะพี่รถด่วน ก่อนเราไปถึงอาสม เจ้าชายมณีพิชัยจะต้องเปลี่ยนความคิดนี้แน่นอน
อืมสบายใจจริงๆ <laughs> ไม่มีกังวล <laughs> ชุบอยโอ้ยทำไมถึงได้เดินมาทางนี้ล่ะท่านพราหมณ์ไปอีกทางนึงมันไม่ง่ายกว่าเหรอ
ก็อาสมข้าอยู่ทางนี้
เออแต่ข้าว่าทางนี้มันลำบากเกินไปแล้วนะท่านพราหมณ์ โอ้ยยัวเยียไปหมด
อ้าว
เออ
เจ้าไม่รู้เหรอ
ฮะ
ว่าการเป็นทาสตามเราน่ะมันลำบากแค่ไหนฮะ
เออ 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 เออเพิ่งจะรู้ว่าลำบากมากหนทางก็รก
เป็นไงล่ะ หืม
อืมรกมากเลย
เสกก่อน
กิ่งไม้เต็มไปหมดเถาวัลย์ก็เยอะแยะ
อืม อ่ะ
เออ
ตัดต้นไม้ให้หมดเลยนะ
ฮะ เจออ๋อ เออ เฮ้ย อืม โอ้ย ฮะ
ดูสิน่าสงสารออกแกล้งเขาตลอด ทำแบบนี้มันจะดีเหรอยอพระกลิ่นฮะ
นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง
แล้วนี่จะปล่อยให้เจ้าชายอยู่กับภาพลวงตาแล้วต้องเดินอยู่กับที่ทั้งคืนเลยเหรอเนี่ยฮะ
อ๋อ
อืม หอมจัง
อืม
ไม่กินเหรอพี่รถด่วนอร่อยนะ
นี่ โถเจ้าชายน่าสงสาร
ท่านพราหมณ์รอข้าด้วยสิ อ่ะ
เจ้าชายมณีพิชัยทรงแข็งแรงออกขนาดนั้น
อ่ะ
ไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก
โอ้
ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะพี่รถด่วน
อืมแล้วถ้าหากว่าเจ้าชายมณีพิชัยนั้นเป็นอะไรไปนะเนี่ยนะบุงหงาเอาพี่รถด่วนตายแน่เลยอ่า ไง
ฮะ
อ่า
อะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอหนอนหนวด
คือท่านพราหมณ์บอกให้หยุดพักก่อนพรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางต่อ อ่ะ
ฮะ
กินซะสิ ท่านพราหมณ์เนี่ยคงจะเหลือไว้ให้ท่านนะนะอ่า
เหรอ
อืม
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 อืมอืม
กินเสร็จแล้วก็หาอะไรมาพัดให้ข้าด้วยนะ ข้าไม่ชอบนอนร้อนๆ
อืม
ตื่น จะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนเนี่ย
อะไรกันเล่าแต่วันนี้ยังเช้ามืดอยู่เลยนะท่านพราหมณ์ โอ้ย
ข้าถึงได้ปลุกเจ้าไงจะปล่อยให้เราหิวตายหรือไง
เออ เออก็ได้ก็ได้ว่าแต่อยากกินอะไรอ่ะ
กระต่ายป่าทอดกรอบ เห็ดอบผัดน้ำมันหอยลาบก้อยรสเด็ดผัดเผ็ดปลาดุก
ยายเออโอ้โห
กุ้งอบวุ้นเส้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำเป็นไหม
เออเออ เออ เอออ๋อ ไม่เห็นจะยากเลยแค่โทรกริ้งเดียวท่านอินกับท่านจันก็มาเดลิเวอรี่ถึงที่แล้วจะกึกกึ๋ย
ไม่ได้
อ้าว เออ
ตอนนี้เจ้าเป็นทาสรับใช้เรานะอย่าลืมสิ
เออ เฮ้ยแต่ว่าข้าทำอาหารไม่เป็นนี่นะ
นั่นเป็นสิ่งที่เจ้าต้องคิดว่าเมนูแรกที่เจ้าจะทำให้เรากินคืออะไร
ถ้าหากว่าท้องเสียก็อย่ามาว่าข้าทีหลังก็แล้วกันเฮ้
ได้เวลาแล้วพี่รถด่วน เร็ว ข้อหนึ่งห้ามป่วยห้ามตายห้ามสายห้ามลาออก
เฮ้ยจ้า
ข้อสองต้องดูแลผู้เป็นนายอย่างสุดความสามารถโดยไม่มีผู้ช่วยหรือตัวช่วยอะไรทั้งสิ้นเข้าใจไหม
อ่า อืม อืม
และข้อที่สามต้องทำอาหารเป็นและก็อร่อย
โอ้ย โอ้ยกว่าจะจัดมาได้เออเออเอออืมอืม ยาไก่โอ้พูดพูดพูดโอ้ไก่ดำเออเออโอ้โหไหม้หมดเลยอะ เอ๊ะ ท่านพราหมณ์ชอบกินปลาย่างนี่นะคงจะย่างง่ายกว่าไก่ละไปที่แม่น้ำจับปลาดีกว่า อืม
หอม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 หนอเจ้ายอพระกลิ่นเนื้อหอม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 เจ้าหอมขจรไปทั่วถิ่น หอมหนอเจ้ายอพระกลิ่นเนื้อหอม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 เจ้าหอมขจรไปทั่วถิ่นไกล
พี่รถด่วนตื่นเดี๋ยวนี้นะ
ดูอยู่จ้าดูอยู่นะเนี่ยนะ
ดูอะไรอยู่ล่ะหลับอยู่ชัดๆเลยถ้าเจ้าชายโผล่มาตอนนี้แล้วก็ความแตกหมดเลยนะ
อ๋อรู้แล้วจ้ารู้แล้ว
รู้แล้วตลอดเลยอ่ะ
อืม อุ๊ยทำไมมีลูกคลื่นอุ้ยทำไมมันสั่นไหวอย่างนี้เออโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
ฮะโอ้ฮะ
โอ้โหมาแววโอ้ยแย่แล้วช้างตกเผือกเฮ้ยช้างตกมันเฮ้ยเนาะ
อืม ฮะ เออ อ๋อ อ๋อ เออ อ๋อเออ เอ๊ะ สายตามันเปลี่ยนไปทำไมอ่ะ อ๋ออ๋อมันเจอตัวเมียนี่เอง
เจอเนื้อคู่
โอ้ยแล้วท่านพราหมณ์ล่ะหนอนหนวด
ยังยังยังอยู่ในน้ำอยู่เลยเจ้าชาย
เหรอ
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
แย่แล้วท่านพราหมณ์ ท่านพราหมณ์ ท่านพราหมณ์อยู่ไหนอะ เอ๊ะ เออหรือว่าท่านพราหมณ์จะจมน้ำไปแล้วอะ อ๋ออ๋อเอออ๋อ
เจ้ามาช้านะมัวไปทำอะไรอยู่อะถึงมาช่วยเราช้า
เออ โธ่อุตส่าห์มาช่วยยังจะบ่นอีกเหรอเนี่ย เอ๊ะแถวนี้มีสวนดอกไม้ด้วยเหรอเนี่ยทำไมมีกลิ่นหอมขนาดนี้ล่ะ โอ้ยชื่นใจ ข้าเน่ะเคยได้ยินแต่เข็นครกขึ้นเขาแต่ข้าว่าแบกของให้ท่านเนี่ยมันลำบากกว่าเข็นครกขึ้นเขาอีกนะแล้วท่านจะช้อปปิ้งอะไรมาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยอ่ะอ่ะ
แต่ข้าดีใจมากนะที่เราเจอตลาดก่อนขึ้นเขามาเนี่ยอย่างน้อย
โอ้ยเอ๊ะ หนักจัง อ่ะ
เราก็ได้อาหารแห้งมาเพียบ
อ่ะโอ้
เผื่อมื้อไหนเจ้าทำอาหารไม่ได้เรื่องอีก
เอ๊ะเอ๊ะ
เราจะได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทนไง
ท่านดูถูกข้ามากเกินไปแล้วนะ
ฮะ
นี่
ยอพระกลิ่นพี่รถด่วนสงสัยมานานละเราพักในป่าไผ่เหมือนเดิมไม่ได้หรือไงทำไมจะต้องขึ้นเขาลงห้วยขนาดนี้ด้วย
ก็ยอพระกลิ่นเนี่ยเพิ่งคิดได้นะสิว่าขืนเราพักในป่าไผ่เหมือนเดิมคงได้วุ่นวายมากแน่ๆ ท้าวพิชัยนุราชคงไม่ปล่อยให้เราได้แกล้งมณีพิชัยได้อย่างสงบสุขหรอก
อืมนี่บางทีพี่ก็คิดนะว่าการที่ยอพระกลิ่นทำแบบนี้ จริงๆแล้วไม่ได้หวังที่จะกลั่นแกล้งเจ้าชายจริงๆหรอกแต่เป็นเพราะว่ายอพระกลิ่นเนี่ยอยากจะอยู่ใกล้ๆเจ้าชายใช่เปล่า
จะบ้าเหรอ
เย้ย <laughs> ว้ายจะมาเฮ้ย
เอ้ามีอะไรเหรอหนอนหนวด
อ๋อ ก็แค่คนมันไม่ยอมรับความจริงไอ้เจ้าชาย ไม่มีอะไรหรอก
อืม
โอ้ยหนักจังเลยอ่ะ โอ้ย เฮ้ย
เอาละถึงแล้วที่นี่แหละคืออาสมของเรา
เอออะไรนะนี่เราจะพักกันในเอ่อในถ้ำเนี่ยเหรอ
นี่บอกตรงๆนะข้าก็ยังคิดไม่ถึงเลยเหมือนกันนะ
เออ
ฮะ
ฮะ
อืม
โอ้ย
อ๋อเราเพิ่งนึกได้ว่าน้องสาวเราผ่านมาเที่ยวป่าแถวนี้พอดีเดี๋ยวอีกสักพักคงเข้ามาถึงที่นี่ยังไงก็ช่วยปรนนิบัติน้องสาวเราด้วยนะให้เหมือนกับปรนนิบัติเรา
ฮะ เออปรนนิบัติน้องสาวท่านเหรอท่านพราหมณ์ท่านมีน้องสาวด้วยเหรอเนี่ย
เออคือว่าบอกตรงๆนะเรื่องเซอร์ไพรส์กว่าเมื่อกี้นี้อีก
เออ
เฮ้ย
คือ น้องสาวของท่านพราหมณ์มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับหรือว่าจะเป็นอีกเรื่องที่ยอพระกลิ่นจะใช้เพื่อกลั่นแกล้งมณีพิชัยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามชมในตอนหน้านะครับคุณหนูหนู
เมื่อยามลมหวนหวนพัดพากลิ่นหอมหอมเมื่อเธอหันมองจะจำฉันได้หรือไม่ ครุ่นกลิ่นตรึงตราไม่ลาเลือนไปจากใจ ยังรอเธออยู่ไม่ไกล รอวันหัวใจได้เคียงคู่กัน